อารานิทาอินทิยะอินทิสโรสุอินทิสุภควาทินาวาจาอินทิยะอินทิหังสุขารุสุหารุสุขารุเป็นวิธีลงโมกที่โหที่หม เด้อปู่ขุนหาญได้บ่
อืม
เนาะ ว่าอยู่หลวงปู่ขุนหาญสวดจะเข้าวัน
อืม
ลงมาพระเอกนะ
อืมค่ะปู่
ปู่ขุนหาญศักดิ์สิทธิ์ ในโลกมนุษย์นี่ล่ะ ซอยมนุษย์จนเนาะ มัดทีมันมันนี่มันศีล
อืม
ผู้ที่หนึ่งเพิ่นว่า
อืม
ผู้ที่ เป็นจังไดเอามาให้
อืม
นุ่มบางพระเย็นสิล่ะ
ค่ะโอ้เอาตามหนุ่มอามเนาะเพราะหนุ่มอามเพิ่นเป็นพาเฮ็ดเด้เฮาเบิ่งเป็นแฟนคลับเพิ่นเนาะปู่เนาะ
เนี่ยนุ่มบางพระเย็น เออเพิ่นเอาไปไว้หันปุ๊บยังค่อยออกมาดิ
โอ้ค่ะ
ค่ะ
ให้ปู่ขุนหาญสวดยัดให้ก่อน
อืมค่ะปู่
อยากรวย
อืม
เอามาให้วันนี้จับ แล้วเทียบปูกับมานอนจังซี่ล่ะนอนนำแต่เดินธุดงค์นี่ปู่สิมักนอนนำนำตะปูตะปีไปเด้
อืม ค่ะ
เนี่ยปู่ขุนหาญเนี่ย ถูกเก้าดอกคนเนี้ยถูก ปู่ขุนหาญเลยเนาะ โลกมนุษย์นี่เขามีแต่อยากได้เงินได้ทองเนี่ย เฮ็ดมาเขาก็ได้เงินได้ทองแล้ว ให้เขาได้สุขๆมันมัน วันที่หนึ่งนี่ คิดว่าสื่อสารนำปู่ขุนหาญ โยม มันนี่มีศีลเนี่ย ก็ เป็นเทวดานั่ง นั่งขอ เราก็สั่นทีละผู้ ก็จะสั่นแล้วก็ จับปั๊บ
อืม
จับได้เลยเอามาหลด
อืม
จับได้แล้ว
อืม
บูชาเพิ่นไปล่ะ
ค่ะบูชาบ่ค่ะปู่
บูชาเพิ่นก็
ค่ะ
นะโดยนะโดยนะโดยนะโมพุทธายะนะโดยนะโดยนะโมพุทธายะนะโดยนะโดยนะโมพุทธายะ นะเลกันตัง พุทธังนะโมพุทธายะนะเลกันตังธัมมังนะโมพุทธายะนะเลกันตังสังฆังนะโมพุทธายะ
สาธุปู่
สาธุค่ะ
รางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่ง
ทางเสียเราก็เอาลูกปิงปองไว้จะไว้หมดเลยที่ใดบ่
นั่นเด้ปู่โอ้ลืมบ่
นี่ล่ะค่ะอยู่ในไห
บ่เพิ่นเสียวเลี้ยงไว้ไหมให้มันปลิวไปไหม
อ่า อันเปรียวเองกันบ่ปู่
ผู้คนหารกับอิตาลีเพิ่นปลิวไปบ่โดน
อืม
ประตู ต่ำเลยโอ้
อืมอืม
เบิ่งแต่เราตกใจนำเรา
อืม
นุ่มอามไหม
เออเพิ่นให้ปู่เลือกให้เล่นบ่ปู่เอาลูกปิงปองมาเลี้ยงเลย
เอ้ยเลี้ยงบนดาวมันก็
อืม
บ่มีลมแต่ว่ามันไปเองนะ
อืม
มันก็เอาตัวใดมันออก
ค่ะ
ออกจากหมู่
อืม
นุ่มอามนะเพิ่นเฮ็ดแหม
อืม
เบิ่ง เราเราสิมาแล้วเราดีใจว่าคัก
อืม
เราสิเห็นนุ่มอาม เราไปทำไทยทำลงในอำเภอนี่ แนวคือ
แล้วว่าไปถ่ายทำโพนทองว่าซั่นปู่มัน
พวกท่องไปเจออยู่แล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะไปกับฉลากพัดค่ะฉลากพัดนัดไป
อ๋อนี่ละ อันนี้มันค่ายมันปูตลอด บ่ค่ายหลายดิค่ายนี่บ่ สาธุสาธุ สมันตาจากวาเรสุอาตระขสันตุเรวตาสัมมังมุนิราสัสสะสุนันตุสักโมกรัง สเกสเกกามิจรูเปกิริสิขราตเตจันตริเควิมาเน เปรติจังคาเมตรุวนาคหาเนเกหวตุมิเขเต ภุมมาจยันตุเดวาชารชารวิสเมจะขคันธปนาคา ทิสันตาสันติเกยังมุนิรวจนังสาทวเมสุนันตุ ธัมมสาวนาการโรยมหันตาธัมมสาวนาการโรยหันตาธัมมสาวนาการโร ยมหันตาสาธุสาธุเราเทพเทวาทั้งหลายที่ดีท่านผู้จะขอ เด้อ ผู้พุทธาเนี่ยมันมาขอ โศกขอ ขอโศกบ่ขอหลับเนี่ยขอแต่โศก
โชคปู่เนาะ
เออขอขอเงินขอทองให้ เอฟ ซี ในโลกมนุษย์ผู้ใดกดได้กดแจ้ให้คือได้หลาย รางวัลที่หนึ่ง ถ่ายสามตัวนี่แหละ สองตัวนี่แหละมนุษย์เขามักเด้ ถึงนี่อันนี้ก็บาดว่าเที่ยวอะไรได้
สิย่างไปเบิ่งอยู่
คือได้ยังก็ได้อยากได้ ท่านฟ้อนมากผู้ขุนหารบนนี้ ดีเพิ่น มาแตะไก่มาจากสารคาม เจ้าเพิ่นก็มาจากทางอุดร หัวสุขก็หลอนผู้ขุนหาร โชคไปว่าพัฒนาตัวเป็นถึงหกล้าน ค่าคนละ หกล้านรางวัลที่หนึ่ง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตามพระสุมริวิภูมามานะโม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 ตามพระสุมริวิภูนะโม ตามพระสุมริวิภูมามานะโมตามพระสุมริวิภูมามานะโมตามพระสุมริโมตามพระสุมริวิภูมามานะโมตามพระสุมริวิภูมานะโมตามพระสุมริโมตามพระสุมริวิภูมามานะโมตามพระสุมริโมตามพระสุมริโมตามพระสุมริวิภูมามานะโม
ได้พอเด้อสาธุ
เออเราทำมาแล้วนี่แหละนี่แหละนี่แหละ
อืม
นี่แหละ
อืม
ผมว่าแล้วผมไปทานมาแล้ว
อืม ค่ะสาธุปู่โอ้ขอยัง
หกเจ็ด
หกเจ็ดค่ะพี่น้องค่ะหกเจ็ดตัวเดียวเน้นๆนะคะพี่น้องเด้อหกเจ็ดค่ะ ปู่ขุนหาญให้มาแล้วหกเจ็ดตัวเดียวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เจ็ดตัวเดียว
เป็นบทตัวที่ผู้พุทธาน
อืมอืม
มันนิมิตมาอย่างนี้แหละ
อืมหกเจ็ดตัวเดียวเลยเนาะค่ะปู่
ไม่มีตัวอื่น
อืมแล้วมีตัวอื่น
หกเจ็ดระวังเก้าเจ็ดด้วยพี่น้อง
หกเจ็ดก็ระวังเก้าน้ำเด้อพี่น้องเด้อค่ะ
แผ่เมตตาให้เรากันนะ สัพเพสัตตาอเวราหุตุสัพเพปานาสหุตุสัพเพภูตาสหุตุสัพเพ
หกเจ็ดตัวเดียวค่ะพี่น้อง
ภูตาสหุตุสัพเพเปตาหุตุสัพเพ อัตตสัพเพปุคราหุตุสัพเพอัตตภวะวิริยหุตุ สัพเพสัตตากมะสกากมะดายดากมะโยนิโอสารนา ยังกมังวิสันติตวสันติ ยะถาวาริโยหังปุโสสะภารังเอวะเมวะอิโตนิปปติทิวสังกปาจันโดยตามณิโชติรโสยถา สัพพีติโยอันตรโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสริจังราปจายโน
ระวัง
จัตตาโรธรรมาวันติอายุวันสุขังพลังภวะตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสระโสถีภวันตุเต
ระวังเก้าเจ็ดนะคะ สาธุ
ทุกขปตาเจนิทุขาพยปตาเจนิพยาสุขปตาเจนิสุขาโหนตุ เรียบร้อยแล้ว
สาธุ
เรานี่เราเฮ็ดเป็นจังซี่ล่ะนี่
อืม
โอ้นี่แม่นจักสิเป็นตัวใดเด้
อืม
เพิ่นให้เขียนงอๆจังซี่ล่ะ
อืม
อืม
ผู้ใดไปซื้อก็ซื้อผู้ใดบ่อยากซื้อก็ซื้อ
อืม
ค่ะปู่
เพิ่นนิมิตดีอยู่เด้
อืมเพิ่นให้คักแล้วบ่ปู่
โอ้ศักดิ์สิทธิ์ว่ะปู่ทางบ่ธรรมดาเด้
อืม อืม อืม
ค่ะ
ผู้ใดดูถูกนำฮอดเรือนเพิ่นเด้
อืม
อืม
ปู่เพิ่นหา
เออผู้ใดเฮ็ด
ดังระเบิดแล้วปู่เพิ่นหา
เอ่อผู้ใดเฮ็ดบ่ถูกบ่งามนี่นำฮอดเรือนนำ
ว่าขี่รถไปล้มทวดหมดแล้ว
หกเจ็ดเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะระวังเก้าเจ็ดเด้อพี่น้องค่ะหกเจ็ดนะคะ
บ่เป็นตาดูถูกบ่เป็นตาว่าว่าเด้
อ้าวให้โชคให้หมานให้เฮงให้ปังให้ดังให้รวยสุผู้สุคนค่ะพี่น้องค่ะ
ถ้าแพ้ปู่หนางามๆผ้าขาวม้าเพิ่นน่ะงาม
ค่ะปู่
สีงามหนุ่มอาจมาเปลี่ยนให้เรื่อยเด้
อืม
เก่ามาแน่
อืม
ปู่คนนั้นมักประแพ
อืม
ลืมเอามาให้เนาะโอ้บ่คิดพ้อมันมีอยู่เด้
ค่ะปู่
นี่ละนี่ต้องให้มาแล้ว
อืม
ผู้ใดอยากได้ก็เอาผู้ใดบ่อยากได้ก็บ่เอาล่ะเพิ่นให้สองตัวก็สิแม่นล่างพุ่นตั่วนี่เนาะ
ค่ะปู่
นิมิตเห็นเราดีอยู่แล้วแล้วนั่งนั่งผู้เดียวนั่งบ่โดนดอกปู่
ค่ะพี่น้องค่ะพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ มักกะจัดขัดกะผ่านค่ะ
บ่มีตัวอื่นแหมอยู่นี่
อ๋อสำหรับคลิปนี้ขอให้เฮงให้ปังให้ดังให้รวยสู้ผู้สุคนค่ะพี่น้องค่ะ
เบิ่งเลขธูปติ
กราบสวัสดีค่ะ
อืม
กูโทษโทษทางสิบ่ได้
พี่น้องเอ้ยนี่ค่ะเลขธูปคือมีแต่สองตัวของเพิ่นก็ได้สองตัวของเฮาก็สองตัวค่ะพี่น้อง
เอาเดี๋ยวยังไม่เลย
สี่หนึ่งค่ะพี่น้องค่ะเลขธูปได้สี่หนึ่งค่ะที่ปูขอปู่ขุนหาญให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเอาฝากไว้พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะมักกะจัดขัดกะผ่านค่ะทางช่องก็เสนอขึ้นเป็นเพียงแนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังน้ำเด้อค่ะ ชี้แนะแนวทางฝากตอนเท่านั้นค่ะถืกผิดก็อย่าว่ากันแต่อยังใดเด้อพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอให้เฮงให้ปังให้ดังให้รวยสู้ขู่สุขคนค่ะพี่น้องกราบสวัสดีค่ะ